จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณเวลา 19 นาฬิกา
ซ้ำเก่า เวลาเก่ามันหั้นแหล้ว
มันมาจากไหนเนาะ มันมาจากสกลนคร
เอาย่างอีกแล้ว นั่งบ่ได้ดน ย่างอีกแล้ว
ได้แล้ว จบเจอบัดนี้ เอาหัวฝังลงอีก โอเค
น็อตบ่ฮอดบ่
ฮะ
น็อตบ่ฮอด
น็อตมันแฮงโพดเดี๋ยว มันแฮงเกิน
มันแฮงเกิน
มันแฮงพอด้วย
หยุดบ่ได้บ่
หยุดบ่ทัน แม่ดันมาด้วยนะ มันก็จะเป็นฟองด้วย
ตรงๆ เด้อ ตรงๆ เด้อ อย่าเอียงเด้อ หลายคนส่องเด้นี่
ตรงเด้อ ว่าซั่นบ่
อ๋อ อันนั้นเพิ่นเดินสายไฟอยู่เฮือนเพิ่นมันเบี้ยวอะนะ
เออ ข้อยก็จุ เขาก็ว่า โอ้ คือเฮ็ดเบี้ยวแท้ๆ
ดันมาแม่ เอาขาดันมาเลย
ดันไปไส
สองอันดัน ดันไปได้
ฝังเลย
จบเจอติ
อัดก็ได้ มันก็บ่แน่น
อยากไปเบิ่งน้ำแกงอยู่ บ่มีผู้พาไป
นั่นนะพี่
อันแล้ว โอ้ยทางนี้มันเอียงออก
หืม
ทางนี้มันยะออก
เอา
อ่ะเข้าแล้ว
อืม
ได้ได้ได้
บ่เจ็บอันใด
ไอ้น้ำแกงเลี้ยงหัวลูกเนี้ย กิน
น้ำแกง
เด้อเด้อเด้อ
เดี๋ยว
เอามันออกสีตัวนี้
แม่
มันออกสี
ตัวใดเออนี่แม่จับนี่เดี๋ยวขอบเขาท่าไว้เนาะ
เออ
เดี๋ยวก็งามแต่บัดนี้ สวยเลยนะ เย็น
สวย
ไปกินก็สวย
สวยหรูสวยหรูตรงกลางบ่ยิ่งบ่
นี่ครับ
เลยรู้ดูดีแล้วเนี่ย
บ่
คันมันยิงอันยิงลงไปเลยมันแตกนะต้องเจาะก่อนให้มันลื่นก่อน พอดี กลุ่มไม่ยังน้อยนึงเนาะ พอไปแล้วยัดตั้งเกี้ยวสูตรไปน้ำบ่ได้ควันน่ะนะ จุ่มไปจุ่มหัวอย่างน้อยนึง จากมิ้นนึงน่ะ
จมไว้
บอกมาหาหมู่บ่ได้
แล้วก็เขาก็ บ่แม่นอากินเขาก่อน นี่จูกินได้อันนี้ จะได้จูกิน
<laughs>